จุดคัดกรองผู้บริจาคโลหิต
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
มาบริจาคเลือดให้คนที่ถูกรถชนค่ะ
ไม่ทราบว่ามีประวัติการเคยติดโควิดไหมคะ
มีค่ะ เมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ถ้าเกิดว่า 3 สัปดาห์ มันจะต้องอย่างน้อย 4 สัปดาห์นะคะ 3 สัปดาห์ไม่สามารถบริจาคได้ค่ะ
แล้วทำยังไงถึงจะบริจาคได้คะ
เตรียมพร้อมอย่างไรก่อนบริจาคโลหิต การเตรียมตัวก่อนบริจาคโลหิต เพื่อมิให้ผู้บริจาคโลหิตอ่อนเพลียมากหลังบริจาคโลหิต ผู้บริจาคโลหิตจึงควรเตรียมตัวดังนี้ 1. ก่อนบริจาคโลหิต 1-2 วัน ควรดื่มน้ำมากๆ เพื่อให้ร่างกายสดชื่น เลือดไหลเวียนได้ดี 2. งดดื่มสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ 3. ไม่ควรเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายที่ต้องเสียเหงื่อมากก่อนบริจาคโลหิต 1 วัน 4. รับประทานอาหารก่อนบริจาคโลหิตภายใน 4 ชั่วโมง 5. นอนหลับพักผ่อนอย่างน้อย 6 ชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งแต่ละครั้งโรงพยาบาลต้องการโลหิตประมาณ 420-450 ซีซีต่อคน ซึ่งปริมาณจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของผู้บริจาค การเตรียมตัวก่อนหลังบริจาคโลหิต ก่อนบริจาคโลหิต 1. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 2. สุขภาพสมบูรณ์ทุกประการ ไม่เป็นไข้หวัดหรืออยู่ในระหว่างการทานยาปฏิชีวนะใดๆ 3. รับประทานอาหารประจำมื้อก่อนมาบริจาคโลหิต หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูงภายใน 6 ชั่วโมง 4. ดื่มน้ำก่อนบริจาคโลหิต 30 นาที ประมาณ 3-4 แก้ว 5. งดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ก่อนมาบริจาคโลหิตอย่างน้อย 24 ชั่วโมง 6. งดสูบบุหรี่ก่อนและหลังบริจาคโลหิต 1 ชั่วโมง เพื่อให้ปอดฟอกโลหิตได้ดี หลังบริจาคโลหิต 1. พักรับประทานอาหารว่างและเครื่องดื่มที่เจ้าหน้าที่จัดไว้บริการ และนั่งพักอย่างน้อย 15 นาที ให้ดื่มน้ำมากกว่าปกติเป็นเวลา 1 วัน 2. หลีกเลี่ยงการขึ้นลงลิฟต์ บันไดเลื่อนอาจทำให้รู้สึกวิงเวียนและเป็นลมได้ 3. ถ้ามีโลหิตซึมออกมาจากรอยผ้าปิดแผล ให้ใช้นิ้วมืออีกด้านหนึ่งกดลงบนผ้าก๊อซ กดให้แน่นและยกแขนสูงไว้ประมาณ 3-5 นาที 4. หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมที่ต้องเสียเหงื่อมากๆ ไม่ใช้กำลังแขนที่จะบริจาคเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หลังจากบริจาคโลหิต 5. ควรพักผ่อน 6. หลังจากบริจาคโลหิตให้รับประทานอาหารตามปกติ ไม่จำเป็นต้องรับประทานอาหารเพิ่มขึ้นเพื่อชดเชยโลหิตที่บริจาค 7. รับประทานธาตุเหล็กบำรุงโลหิตพร้อมกับเครื่องดื่มที่มีวิตามินซีสูง เช่น น้ำส้ม น้ำฝรั่ง หรือน้ำมะเขือเทศ จะทำให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กได้ดี ยกเว้นชาเขียว เพราะจะไปขัดขวางการดูดซึมของธาตุเหล็ก
คุณสมบัติผู้บริจาคโลหิต 1. อายุ 17 ปีบริบูรณ์ถึง 70 ปี 2. สุขภาพแข็งแรงและพักผ่อนเพียงพอ 3. หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงก่อนบริจาคโลหิต 4. หากตั้งครรภ์และให้นมบุตรอยู่ไม่ควรบริจาคโลหิต เนื่องจากโลหิตมีสารอาหารต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับทารกในครรภ์ 5. สตรีที่อยู่ระหว่างมีประจำเดือนสามารถบริจาคได้ หากไม่มีอาการอ่อนเพลียใดๆ และร่างกายทั่วไปสบายดี 6. การสักหรือการเจาะผิวหนัง สามารถบริจาคได้แต่ควรเว้นระยะเวลาให้แผลอักเสบจากการเจาะหายสนิท เป็นเวลาอย่างน้อย 7 วัน 7. ท้องเสียท้องร่วง ควรงดบริจาคโลหิต 7 วัน 8. น้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วโดยไม่ทราบสาเหตุในระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมา ไม่ควรบริจาคโลหิต เพราะการน้ำหนักลดลงอย่างรวดเร็วอาจมาจากโรคที่เป็นอันตรายร้ายแรงได้ 9. ผู้บริจาคโลหิตที่ได้รับการผ่าตัดใหญ่หรือผ่าตัดเล็ก หากผ่าตัดใหญ่ควรเว้นการบริจาคโลหิต 6 เดือน หากผ่าตัดเล็กควรเว้นการบริจาคโลหิตอย่างน้อย 7 วัน 10. ถอนฟัน อุดฟัน ขูดหินปูน และรักษารากฟัน ต้องเว้นอย่างน้อย 3 วัน 11. เคยมีประวัติติดยาเสพติดหรือเพิ่งพ้นโทษในระยะเวลา 3 ปี งดบริจาคโลหิต 12. เดินทางหรือพำนักในพื้นที่ที่มีเชื้อมาลาเรียชุกชุมในระยะ 1 ปี หรือเคยป่วยเป็นโรคมาลาเรียในระยะ 3 ปี ต้องเว้นการบริจาค 1 ปี ถ้าป่วยเป็นโรคนี้ต้องหายแล้ว 3 ปีจึงบริจาคได้ 13. มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศ ผู้บริจาคโลหิตที่มีพฤติกรรมเสี่ยงอาจต้องงดบริจาคโลหิต 14. การรับประทานยาแก้ปวด ถ้าไม่มีอาการปวดหรืออาการผิดปกติใดๆแล้ว จึงสามารถบริจาคโลหิตได้ 15. กรณีผู้บริจาคโลหิตรับประทานยาปฏิชีวนะ หลังจากรับประทานยามื้อสุดท้ายและไม่มีอาการผิดปกติใดๆแล้ว ให้เว้น 1 สัปดาห์จึงสามารถบริจาคโลหิตได้ 16. เคยเป็นโรคตับอักเสบ โรคตับอักเสบมีหลายชนิด ผู้ที่เคยเป็นโรคตับอักเสบแล้วไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นชนิดใด หรือไม่สามารถบอกได้ว่าหายขาดหรือไม่มีเชื้อตับอักเสบแล้ว ให้งดบริจาคโลหิต และปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจติดตามภาวะของโรคต่อไป 17. ผู้ที่มีประวัติการเจ็บป่วย ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของบุคลากรทางแพทย์และพยาบาล ที่ทำหน้าที่ในการคัดกรองผู้บริจาคโลหิต
ค่ารักษาพยาบาลของคุณพิมเสน ใจท่าอินทร์เท่าไหร่ครับ
คุณพิมเสน จันทอินทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
รอสักครู่นะคะ คุณธรรมชาติหงเขียวได้ชำระค่าใช้จ่ายแล้วค่ะ
ครูครับ ทำไมคุณครูใจดีกับผมจัง
ที่จริงแล้ว ต้นกล้าคือลูกของครู